สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้กลับมาพบกับพวกเราอาตุ๋ยอาหมีอีกแล้ว
ตัวอาหมี
วันนี้เรามากันในธีมที่สดใสมาก เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ วันนี้เราไปทำอะไรกันหมวย
วันนี้เราจะมาทำขนมฝรั่งเศสอีกแล้วจ้า
สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วที่ทำมาเดลีน
มาเดอลีน
ก็มีผลตอบรับที่ดี
ใช่
ก็เลยหมวยเลยอยากทำภาคต่อ
ภาคต่อ แต่วันนี้
มันคืออะไรนะ
เราจะทำ financier ก็จริงๆแล้วไอ้ financier เนี้ยมันจะคล้ายๆตัวมาเดลีนนั่นแหละทุกคน แต่ว่ามันจะมีวัตถุดิบที่ต่างกันเล็กน้อยถึงจะเรียกว่าเป็น financier นะ ก็คือไอตัว financier จะใช้เป็น brown butter การทำ brown butter นะทุกคน หรือเขาจะเรียกว่า hazelnut butter เพราะว่าเวลาที่เราเอาเนยอะไปต้มให้เดือดใช่ปะ มันก็จะทำให้มีสีเข้มขึ้นเป็นสีน้ำตาล แล้วก็จะมีกลิ่นแบบ nutty อ่ะเป็นถั่วๆเขาก็เลยเรียกว่า hazelnut butter นั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอตัว financier จะใส่ almond powder แล้วก็จะใช้แค่ไข่ขาวเท่านั้นค่ะทุกคนที่ต่างกันก็มีประมาณนี้ค่ะ
และเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันครับว่ามันจะง่ายยากแค่ไหน ไปดูกันเลย
ไปจ้า โอเคค่ะทุกคนอุปกรณ์กับส่วนผสมของเราก็จะมีประมาณนี้เลยจ้า ส่วนผสมของเราก็จะมีทั้งหมดแค่ 7 อย่าง อย่างที่ 1 คือ ไข่ขาวค่ะ นี้เป็น แป้งเค้กกับผง almond powder ที่เราร่อนแล้วนะคะทุกคน อย่างที่ 4 เนาะ เป็นน้ำผึ้ง อย่างที่ 5 ค่ะ เป็นน้ำตาลทราย ใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ อย่างที่ 6 เป็นอันนี้เป็นวานิลา เราใช้เป็นวานิลาฝัก แต่ว่าถ้าทุกคนมีกลิ่นวานิลา อันนั้นก็ใช้ได้ค่ะ อย่างสุดท้ายเนยจืดค่ะ
อ่ะโอเคครับ ขั้นตอนแรกเลยนะ เราจะมาทำ brown butter กันก่อนเลยที่เรียกกันว่า hazelnut butter เนยที่เราใช้วันนี้นะครับเป็นเนย จืด ก็ใส่ไปตั้งแต่กระทะยังไม่ร้อน ไฟที่ใช้ก็ตอนแรกก็อย่าแรงมากไฟกลาง พอขั้นตอนต่อมามันจะเริ่มแตกชั้นอย่างนี้กันเห็นไหม เนี่ยแหละเดี๋ยวมันจะเริ่มเบาช่วงนี้แหละครับมันจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเบาช่วงนี้เราต้องระวังแล้วนะ อ่ะมาดูเราเนี่ยใกล้เบาแล้วเร็ว เห็นไหมว่าสีมันเริ่มเบาแล้วเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวเราจะเอาอีกนิดนึงแล้วเราจะรีบเทออกทันทีเลย ตอนนี้ brown butter ของเราก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำกันไปกรอง โอเคครับผมนี่ก็คือ brown butter ของเรา เห็นไหมว่าสีเขาเปลี่ยนกลิ่นเขาจะมาโอเคเดี๋ยวผมเอาไปแช่เย็นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูว่าต่อไปทำอะไรกันอีก
โอเคพอเนยเราได้แล้วใช่ป่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาผสมส่วนผสมทุกอย่างกัน ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราตีไข่ขาวก่อนเลย ตีให้เขาพอมีฟองก็พอค่ะ นี่ฟองประมาณนี้ฟองจะใหญ่ๆอยู่นะ เราค่อยใส่น้ำตาลกับน้ำผึ้ง รอบนี้เดี๋ยวเราตีให้เขามีฟองอากาศที่เล็กลงนะคะทุกคน นี่ ประมาณนี้ก็พอค่ะ แล้วเราก็ใส่แป้งเลยแป้งกับผงแอลมอนด์นะที่เราร่อนแล้ว คนให้เข้ากัน
ฝนตก
แดดออก
นกกระจอกมันออกจากรัง
เฮ้ พอแป้งเข้ากันดีแล้ว แล้วเราก็ค่อยใส่ เนยเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนเหมือนมาเดลีนเลยนะ แบ่งใส่ค่ะ
แต่ว่าต้น และอีกอย่างที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมเลย ใส่ใจเข้าไปด้วยนะครับ
นี่พอเข้ากันดีอย่างสุดท้ายเลยก็คือ วานิลาใส่ไปเลย เข้ากันดีแล้ว ลักษณะเนื้อเขาก็จะคล้ายๆกันเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเนื้อเขาจะมีความหยาบกว่าเพราะว่าด้วยความที่เราใส่ไอตัว almond powder ทุกคน นี่จากนั้นใช่ปะ เราเอาอันนี้ไปแช่เย็นเหมือนเดิมแต่ว่ารอบนี้เราแช่แค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะทุกคนเพราะว่าไอตัวฟีนองเซียเนี่ยนะ
ใช่
เขาจะไม่แบบไม่นิยมปูดมากไม่ต้องแบบทำใหญ่อะไรแค่นั้นค่ะทุกคน
ไม่ต้องขำใหญ่นะครับอย่าลืม
แล้วก็ไปแช่เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะโอเคทุกคนพอเราเอาแป้งไปแช่เย็นแล้วใช่ปะเรามาเตรียมพิมพ์เหมือนเดิม รอบนี้คือเราแค่ทาเนยนะคะ เราลืมบอกว่าเรามีพิมพ์อย่างนี้ด้วยใช่ปะแต่ว่าเราเลือกที่จะใช้พิมพ์แบบนี้ เพราะว่าอันนี้มันตะมุตะมิกว่าทุกคนแล้วก็ เหมือนอันนี้มันจะลึกกว่าหน่อยอะแต่ว่าถ้าทุกคนอะชอบที่แบบ มันเขาเรียกอะไรบางๆแผ่นบางๆอะไรเงี้ยก็ใช้แบบนี้ก็ได้ อ่ะ โอเคทุกคนอันนี้คือเราทาพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ทาให้ทั่วนะ
โอเคครับ อันนี้เป็น part ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมตีรับหน้าที่นี้เอง
เดี๋ยวเล่นใหญ่ป่ะเนี่ย บนล่างพัดลม
จัดเต็มครับไฟ200โอเคครับ
อุ่นไว้
เราก็ผ่าน part ที่ยากที่สุดไปแล้วนะครับ
ทุกคนตอนนี้คือเราพักแป้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะ นี่ เหนียวขึ้นกว่าเดิมแต่ว่า ทุกคนสังเกตป่ะว่ามันจะไม่เหนียวเท่ามาเดอลีนเพราะว่าอันนั้นคือเราแช่เย็นไว้
ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
นานกว่านี้ ใช่ เราก็ใส่ถุงบีบเลย มา อันนี้เราบีบประมาณแค่ 80% นะทุกคนอย่าให้มันล้นเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะพองขึ้นอีก
เอาไปอบกันเถอะ
โอเคเราอุ่นเตาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โอเคเราอบที่บ้านค่ะ
บ้าน
เราอบที่อุณหภูมิ 180 องศา 10-12 นาทีค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ครับ
เราตั้งไว้ที่ 10 นาทีก่อน ทุกคนตอนนี้สีได้แล้วเห็นปะนี่ อันนี้ของเราก็เพิ่มเวลาไปหน่อยนะ อันนี้อบประมาณ 15 นาทีเนาะทุกคนดูดิ
โอ้ยหอมน่ากิน
กลิ่นหอมมาก กลิ่นไม่เหมือนมาเดลีนเลยอะ
อร่อยอ่ะ
กินไม่หยุดแล้ว
คือข้างนอกมันจะกรอบมันจะหนึบมากแล้วมันจะนุ่มแล้วหวานแล้วกลิ่นอัลมอนด์กลิ่นวานิลาที่ออกมาแล้วหวานแล้วแหละเพราะน้ำตาลเยอะนั่น อร่อยมาก
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์
แช
ให้ด้วยนะครับ
ครับไปลองทำกันได้นะคร
อัร่อย
บบ๊ายบาย
บาย